บริษัท Zhulian ประเทศไทย จำกัดก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2539 ด้วยทุนจดทะเบียนจำนวน 10 ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบธุรกิจการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค โดยใช้กลยุทธ์การทำตลาดในลักษณะเครือข่าย Multi-Level Marketing เพื่อนำเสนอสินค้าและบริการสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันสู่กลุ่มผู้บริโภคในประเทศไทย และได้มีการกระจายฐานลูกค้าในทุกภูมิภาค ทุนจดทะเบียน ปัจจุบันบริษัทมีทุนจดทะเบียนจำนวน 90 ล้านล้านบาทแสดงให้เห็นถึงการเติบโตและความมั่นคงของบริษัทจากการเติบโตของยอดธุรกิจมาตลอด 24 ปีที่ผ่านมานับจากวันจัดตั้งบริษัท และบริษัทยังคงมุ่งมั่นที่จะขยายยอดธุรกิจให้เติบโตต่อเนื่องเพื่อรองรับฐานสมาชิกเครือข่ายที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี ผู้ก่อตั้ง มิสเตอร์เบงเซง มิโอเบง เป็นผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทซูเลียนขึ้นในประเทศมาเลเซียในปีพุทธศักราช 2532 ด้วยวิสัยทัศน์ที่ต้องการมอบโอกาส และความสำเร็จที่เท่าเทียมให้กับนักธุรกิจที่มีความตั้งใจจริง และมีความพยายามที่จะทำให้สำเร็จผ่านการนำเสนอสินค้าที่ยอดเยี่ยมรวมกับการมีแนวคิดแบบผู้ประกอบการที่แข็งแกร่ง จะให้ผลลัพธ์ที่นำมาซึ่งความสำเร็จภายใต้วิสัยทัศน์นี้ บริษัทซูเลียนจึงประสบความสำเร็จในการเป็นศูนย์กลางรวบรวมผู้คน จากทุกสารทิศที่มีหลากหลายประสบการณ์ผ่านโครงสร้างการทำธุรกิจที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยหลักการที่สำคัญนี้ จึงเป็นรากฐานที่ทำให้บริษัท ผู้บุกเบิกบริษัท Zhulian ประเทศไทย จำกัด ดร.ปิยวัฒน์ จุลจักรวงศาผู้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริษัท เป็นผู้นำคนสำคัญในการบุกเบิกตลาดสินค้าอุปโภคในประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้านภายใต้แบรนด์สินค้าซูเลียน ดร.ปิยวัฒน์มีคำขวัญในการทำงานที่ว่าขยันอดทนซื่อสัตย์มีคุณธรรม และคำขวัญนี้ก็เป็นหนึ่งในรากฐานที่สำคัญที่ทำให้เครือข่ายนักธุรกิจซูเลียนแข็งแกร่งจากความขยันอดทนซื่อสัตย์และยึดมั่นในคุณธรรมในการทำธุรกิจด้วยเหตุนี้จึงทำให้บริษัทซูเลียน ประเทศไทย มียอดขายและกำไรที่เติบโตแข็งแกร่งตลอด 24 ปีที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์ สินค้าเริ่มแรกของบริษัทประกอบไปด้วยเครื่องประดับทองคำเคลือบ โดยเป็นสินค้าตามสมัยนิยมในยุคนั้น และบริษัทมีจุดเด่นของบริการหลังการขายในตอนนั้นคือการบริการเคลือบทองให้กับเครื่องประดับที่ลูกค้าซื้อไปปีละครั้งโดยไม่คิดเงิน และรับประกันสินค้าตลอดอายุการใช้งาน และบริษัทก็ได้นำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยดังตัวอย่างต่อไปนี้ กาแฟโสม พุทธศักราช 2541 บริษัทก็เริ่มทำการนำเข้าผลิตภัณฑ์กาแฟโสมมาทำตลาดในเมืองไทย ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก จึงทำให้บริษัทมีผลกำไรที่เติบโตและจึงต่อยอดนำสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ มาทำตลาดในประเทศไทยเพิ่มเติม ยาสีฟัน พุทธศักราช 2542 บริษัทเริ่มจำหน่ายสเมลออนยาสีฟันสูตรฟลูออไรด์และว่านหางจระเข้ เครื่องดื่มชนิดผง พุทธศักราช 2543 บริษัท เริ่มจำหน่ายผลิตภัณฑ์โกโก้พลัสเครื่องดื่มผงรสโกโก้ผสมน้ำผึ้งชนิดชง และผลิตภัณฑ์นูซีพลัสซีเรียลพร้อมทานผสมน้ำผึ้งเครื่องดื่มชนิดผง พุทธศักราช 2544 บริษัทเริ่มจำหน่ายผลิตภัณฑ์บียางซีเรียลผสมผลไม้ และผักชนิดผง และผลิตภัณฑ์เวกิ เวราเครื่องดื่มต้นอ่อนข้าวสาลีชนิดชง ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นสินค้าคุณภาพดี และตรงกับความต้องการของผู้บริโภคทำให้ผู้บริโภคเกิดการใช้ซ้ำในขณะที่สินค้าประเภทเครื่องประดับทองคำเคลือบก็ค่อยๆ ลดความนิยมลงไปประกอบกับที่ประเทศไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ในปีพุทธศักราช 2540 จึงทำให้บริษัทยกเลิกการจำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องประดับไป ขยายคลังสินค้าบริษัท เพื่อให้การกระจายสินค้ามีความครอบคลุมทั้งประเทศ และลดความเสี่ยงของการพึ่งคลังสินค้าที่จังหวัดนนทบุรีเพียงแห่งเดียวบริษัท จึงได้ทำการขยายคลังสินค้าของบริษัทไปที่จังหวัดนครราชสีมาอีกแห่งหนึ่งในปีพุทธศักราช 2557 ขยายธุรกิจในต่างประเทศ ในปี 2561 บริษัทเริ่มขยายธุรกิจเข้าสู่ประเทศพม่า และในปี 2563 บริษัท ก็ได้ขยายธุรกิจเข้าสู่ประเทศกัมพู โดยเป็นการเพิ่มฐานสมาชิกนักธุรกิจซูเลียนในภูมิภาคอาเซียน ฐานสมาชิก ปัจจุบันบริษัท Zhulian ประเทศไทย มีจำนวนสมาชิกในไทยและต่างประเทศรวมทั้งหมด 5.4 ล้านคนประกอบไปด้วยสมาชิกที่ Active ในประเทศไทยจำนวน 213,306 คน ในประเทศกัมพูชาจำนวน 24,073 ประเทศศพมาจำนวน 62,000 คน และด้วยโครงสร้างการจ่ายผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจในเครือข่ายของบริษัทที่มีความเท่าเทียมและทำได้จริงและเป็นโอกาสที่เปิดกว้างให้กับคนทุกคนทุกสาขาอาชีพ และการที่บริษัทจัดให้มีสัมมนาพัฒนาทักษะการขายให้กับสมาชิกที่จัดขึ้นทุกวันเสาร์ของทุกเดือน จึงทำให้ยอดการขายของบริษัท มีการเติบโตได้ต่อเนื่องจากกลุ่มสมาชิกในเครือข่ายที่มีความภักดีต่อแบรนด์สูง เหล่านี้จึงเป็นรากฐานที่สำคัญของบริษัท ศูนย์กระจายสินค้า บริษัทมีศูนย์กระจายสินค้าที่เรียกว่า ตัวแทนผู้จัดจำหน่ายหรือเอเจนซี่ที่ได้รับการอนุญาตจากบริษัท เพื่อเปิดศูนย์กระจายสินค้าตามจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทยจำนวน 162 แห่งในประเทศกัมพูชาจำนวน 24 แห่ง และประเทศพม่าจำนวน 13 แห่ง